ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวนอยู่ที่ไหนคะ
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ค่ะ ใช้ HB 101 มานานเท่าไหร่แล้วคะ
2 ปีแล้วค่ะ ที่แล้วก็ผลผลิตดี ได้เยอะ ช่วยเรื่อง ทำให้ติดลูกดีแล้วก็ใบก็ดีต้นมันก็ใหญ่ขึ้นโตพื้นต้นใบเขาก็ดี แตกยอดง่าย แตกยอดเร็ว ฉีดไปมันก็เห็นแตกยอดมาเร็วนะ
ยอดมาเร็ว
แล้วใบใหญ่ยาว ดอกออกดอกก็ดกแล้วก็เวลา มันโดนฝนโดนอะไรมันก็ยังติดดีกว่าอย่างอื่น
ปีนี้ออกดอกเร็วกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วออกวันที่5 ธันวา นี่ออกก่อนธันวา ปีนี้มาบานตอนปีใหม่ ทุเรียนลูกจะยาวๆมันก็จะโต แล้วจะแก่เร็วด้วยจะบีบอากาศจะบีบ แตกต่างเยอะดินจะชุ่มฝ่าใบจะไม่แห้งครึ่ง จะไม่ค่อยมีใบเหลือง ใบจะหนาตลอดใบยังเขียวเข้มเหมือนเดิม ใบไม่โทรมนะใบแบบที่เห็นนะ ตัดเหลือแต่เชือกเนี่ย บางสวนตัดเหลือแต่ยอด
เหลือแต่กิ่งไม่มีใบบำรุงให้ได้ยอดสัก
ไม่มี
ยอด2ยอดก็เอาลูกได้เอาดอกทำดอกได้เลยต้นทุนมันไม่แพงเท่าไหร่หรอกอย่างลิตรก็หมดแค่2 ลิตรกว่าๆเองยังไม่ถึง3 ลิตรเลย เก็บเกี่ยวทุเรียนก็ น่าจะหมดถึง3 ลิตรแต่นะ เพราะว่ารุ่นหลังมันยังมีอยู่ถ้าคนไหนสนใจก็มาเอาไปใช้ได้แต่มีหลายคนที่เอาไปใช้แล้วก็มาซื้อซ้ำค่ะใช้ดีก็ใช้เห็นผลเนี่ย
น้ำโซยแล้วกิ่งต่ำๆได้ลูกด้วยทุกปีไม่เคยได้เลย มันมีแต่ยอด
ตามปกติเราไม่ได้ใช้ SB ลูกต่ำกิ่งต่ำนี้เราจะไม่ได้ลูกเพราะเอาลูกมาสลัดทิ้งหมด
พอใช้ปุ๋ยอะไรลูกสวย
น้ำเขียวอะไรเงี้ย
แตกต่างฝ่า
แตกต่าง
จอดเทียบกันสีช่องมันเหมือนเขาเลย ของเราจะเงาวับสวยผิวสะอาด
เขียว ผิวสะอาดสวยเพราะนี่ขายของคุณภาพ
กินอร่อยให้ก็ชิมเนื้อด้วยไงหวาน
บางทีอันสุกไปแล้วก็ปีดให้กินเลยให้ชิมกินเลยก็อร่อย
ว่าหวาน
หวานมันเพราะมี3 รสอ่ะ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ของเราปิ้งนางงาม <laughs> นี่จะเขียวเงาอ่ะมันจะไม่มีเพี้ยดำดำหรืออะไรเงี้ยไม่มี
ผิวจะสะอาด
ถึงทรงไม่สวยแต่ผิวเขาก็ไม่ดำ
เนี่ยตัดลูกหมดแล้วเนี่ยแตกยอดแดงออกมาอีกแล้วเนี่ย
อันนี้
แล้วเดี๋ยวเราก็ฉีด SB ให้มันยาวออกมาเนี่ย พอฉีด SB ยาวใหญ่แล้วเนี่ยเราเดี๋ยวเราเอาลูกได้ต่อ ช่วงมิถุนากรกฎาเราให้ออกลูกแล้ว เพราะบ่อต้นเรายังไม่โทรมเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เก็บผลผลิตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เสร็จผลผลิตหมดแล้วตอนนี้
ใช่
มันเงาความหนามันเวลาขยำเงี้ย
ใบมัน เนี่ ยใบมันเงา
มันไม่กรอบไง ถ้าเราใช้เคมีมากๆมันจะกรอบ แมลงไม่ค่อยยุ่ง
เห็นสวนคนอื่นมันจะใบแห้งครึ่งอ่ะแต่ของเราไม่ค่อยมี
พวกไรพวกอะไรนี่ไม่ค่อยมี เพี้ยไฟไรแดงก็มีน้อย
ต้นทดลองปุ๋ยใส่ปุ๋ยตัว HD แดง10 โลแล้วก็ HD มูล10นี่20 โล20 โลใส่20 โลเลยต่อต้นเดือนหนึ่งก็ใส่20 โล ต้นนี้ ตามอายุเลย แล้วก็ดินเขาก็จะนุ่มขึ้นดินมันจะนุ่มเนี่ย เห็นไหมรากเขาเนี่ย รากมันจะขาวรากฝอยเขากินอาหารได้เก่งขึ้นเนี่ย มันแตกต่างตรงที่ว่ารากเขาจะเดินดี
เดินดีกว่า
กว่าแล้วดินมันก็จะฟูจะนุ่มกว่ากัน
ผลผลิตล่ะคะพี่
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็นไหม
มันคืออะไรนะคะ
ขี้เดือน อีเลยอีคุยไส้เดือนน่ะไป คุยไส้เดือนมาแล้วน่ะเต็มหมดน่ะ เนี่ย โผล่มาเนี่ยเต็มหมดเนี่ยรากเต็มไปหมด
คือมันจะไส้เดือนมันมาหมดเลย
นี่ มาหมดแล้วนี่
นี่ใช้อะไรนะสี
ใช้สีดำ
HD ดำกับ HD แดง
สีแฮดดีแดงรากสมบูรณ์นี่
รากสมบูรณ์เนาะ
นี่ตัดลูกหมดแล้วด้วยนี่เพิ่งตัดลูกหมดด้วย
จะอ้วนอวบนะ ก็ดีนะก็ดูลูกดูข้างบนนี่เต็มหมดนะ แล้วมันเดินแล้วมันจะนุ่มๆดินมันจะนุ่มๆอ่ะ
เดินแล้วดินพื้นดินจะนุ่มใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ดินมันนุ่มๆแล้วต้นเขาจะแตกขยายเลยเห็นไหม
ลักษณะต้นที่แตก
เนี่ย มันจะแตกเนี่ยมันจะโตอ่ะมันโตขยายขึ้นแตกเป็นเส้นเส้น
ขยายตัว
ใช่แล้วมันก็ เนี่ยมันจะแตกแบบเนี้ย ดีค่ะขยายขึ้นโตขึ้น แล้วเนี่ยที่ว่ามันเป็นแผลเป็นอะไรเนื้อมันไม่รัดมันก็จะรัดขึ้นมันแน่นแล้วเนี่ย
สมานแผลตัวเอง
ใช่เนี่ยมันจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาเอง
มันซ่อม